เด็กหญิงยากจนคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าตึกหรูที่สุดในเมือง เธอไม่ได้มาขอเงิน เธอมาตามหาพ่อ ชื่อในกระดาษเก่า ตรงกับชื่อซีอีโอพันล้าน เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น โลกทั้งใบของเขาหยุดหมุน ความลับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนกำลังจะทำลายทุกอย่าง แม่ของเธอกำลังจะตาย เวลาเหลือไม่ถึงหนึ่งคืน ถ้าเขาปฏิเสธ เด็กคนนี้จะไม่เหลือใคร แต่ถ้าเขายอมรับ อดีตทั้งหมดจะถูกเปิดโปง ชายผู้ควบคุมทั้งเมือง กลับสั่นไหวต่อหน้าเด็กหญิงตัวเล็ก ความจริงที่ซ่อนอยู่ รอการตัดสินในห้องฉุกเฉิน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การตามหาพ่อ แต่มันคือการแลกชีวิต ด้วยความรักและการไถ่บาป ดี ซี ยู เอ็ม โคบีทิมชาลาวนำชัว จี พี เอ็น ฮังแฟตไฮ เอ็น นอล ซี อี โอ เอ็น ที เอช วาย โคลี เอ็น เอส เอ็น จี เอส ประตูกระจกสูงของตึกหรูสะท้อนแสงแดดยามบ่าย พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าของเด็กหญิง เสียงลมหายใจของเธอสั่น กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยปะทะจมูก หัวใจเต้นดังจนกลบเสียงผู้คนรอบข้าง เธอกำกระดาษเก่าแน่น ตัวอักษรชื่อผู้ชายคนนั้นสั่นไหวในสายตา ชื่อที่แม่เรียกทุกคืนด้วยเสียงอ่อนแรง ลิฟต์เปิดออก ชายในชุดสูทสีดำก้าวออกมา รองเท้าหนังเงาวับหยุดลงตรงหน้าเธอ สายตาเย็นชาคมกริบของเขาสบกับดวงตาเล็กๆ เวลาเหมือนหยุดนิ่ง อากาศรอบตัวหนักอึ้ง เธอเงยหน้าขึ้น เสียงหัวใจของเขาสะดุดทันที สีหน้าที่ควบคุมทุกอย่างได้กลับสั่นไหว มือของเธอเปื้อนฝุ่นยื่นรูปถ่ายซีดจาง ภาพชายหนุ่มในอดีตกับหญิงสาวยิ้มบาง นิ้วของเขาสั่นเมื่อรับรูปนั้น ความทรงจำเก่ากระแทกเข้ามา เสียงหัวเราะที่หายไป คำสัญญาที่ไม่เคยพูดออกมา พนักงานรอบข้างหยุดมอง ความเงียบกัดกินโถงใหญ่ แสงไฟส่องลงบนใบหน้าที่ซีดเผือดของเขา เด็กหญิงเอ่ยชื่อเขาเบาๆ เสียงนั้นเหมือนมีดกรีดกลางอก เขาถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว เธอบอกว่าแม่ป่วยหนัก กลิ่นยาฆ่าเชื้อยังติดอยู่บนเสื้อผ้า เวลาเหลืออยู่น้อยลงทุกลมหายใจ มือของเขากำแน่น โลกที่มั่นคงเริ่มร้าว อดีตที่ฝังลึกกำลังตื่นขึ้น สายตาของเขามองเด็กหญิงอีกครั้ง ความคล้ายที่ปฏิเสธไม่ได้ เลือดในกายไหลแรงขึ้นอย่างเจ็บปวด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในโถง เขาไม่รับสาย สายตายังคงจับอยู่ที่ใบหน้าเล็กนั้น ลมหายใจของเด็กหญิงขาดห้วง ความหวังทั้งหมดผูกอยู่กับผู้ชายตรงหน้า คำตอบเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตทุกคน เขาก้มลงช้าๆเงาของเขาทาบลงบนร่างเล็ก มือที่เคยเย็นชากำลังสั่นอย่างควบคุมไม่ได้เสียงรองเท้าหนังของเขาสัมผัสพื้นหินอ่อนเบาๆระยะห่างระหว่างเขากับเด็กหญิงหายไปช้าๆดวงตาของเขามองใกล้ขึ้น รายละเอียดที่ไม่อาจมองข้าม ไฝเล็กใต้ตา รอยย่นเวลาขมวดคิ้ว เหมือนเงาสะท้อนของตัวเองในอดีต โถงใหญ่ยังคงเงียบ ได้ยินเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศ และเสียงกลืนลมหายใจของเขา เด็กหญิงเล่าว่าแม่รออยู่บนเตียงเก่า ผ้าม่านโรงพยาบาลสีซีดไหวตามลม เครื่องวัดหัวใจดังเป็นจังหวะอ่อนแรง คำว่าพ่อ หลุดออกจากปากเล็กๆเหมือนค้อนทุบลงกลางอกเขา มือของเขาเอื้อมออกไป หยุดค้างกลางอากาศ นิ้วสั่นราวกับไม่รู้วิธีสัมผัส ภาพแม่ของเด็กหญิงซ้อนทับกับหญิงในความทรงจำ คืนฝนตก แสงไฟถนนสั่นไหว คำร่ำลาที่ไม่มีคำอธิบาย พนักงานคนหนึ่งกระซิบเรียกเขา เขาไม่หันไปมอง โลกทั้งใบหดเหลือเพียงเด็กหญิงตรงหน้า เธอถามว่าเขาจำแม่ได้หรือไม่ เสียงนั้นบางจนแทบขาด ความหวังสั่นไหวเหมือนเปลวเทียน ลมหายใจของเขาหนักขึ้น ลำคอแห้งผาก คำตอบติดค้างอยู่ในอก เขามองไปรอบตัว กระจกสะท้อนภาพผู้ชายในชุดหรู แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยความแตกสลาย เด็กหญิงเริ่มตัวสั่น ความกลัวคืบคลานเข้ามาแทนความหวัง น้ำตาหยดลงบนพื้นหินอ่อนเย็นเยียบ เขาคุกเข่าลงช้าๆระดับสายตาเท่ากัน โลกภายนอกเงียบหายไป มือใหญ่แต่ไหล่เล็กอย่างระมัดระวัง ความอุ่นถ่ายทอดผ่านผิวหนัง หัวใจของเขาสั่นแรงอย่างไม่เคยเป็น เสียงของเด็กหญิงแตกพร่า บอกว่าหมอบอกให้เตรียมใจ เวลาของแม่เหลือน้อยลงทุกชั่วโมง คำว่าเหลือน้อย ก้องซ้ำในหัว อดีตที่หนีมาทั้งชีวิตกำลังปิดทางหนี แววตาของเขาเปลี่ยนไป จากความเย็นชาเป็นความตื่นตระหนก จากการควบคุมเป็นความหวาดกลัว มือของเขากำมือเด็กหญิงแน่นขึ้น เหมือนกลัวเธอจะหายไป เหมือนกลัวความจริงจะพังทลายลงตรงหน้าเสียงหัวใจของเขาดังในหู แรงจนแทบกลบทุกเสียงรอบข้าง เด็กหญิงเงยหน้ามอง ดวงตาแดงก่ำจากการกลั้นร้องไห้ ในแววนั้นมีทั้งความหวังและความกลัว เขาถามชื่อแม่ด้วยเสียงแผ่ว ชื่อเดียวกับที่ฝังอยู่ในความทรงจำ โลกทั้งใบของเขาเอ็นเอียงทันที ภาพโรงพยาบาลเก่าผุดขึ้น กลิ่นยาผสมกลิ่นฝน คืนที่เขาเลือกเดินจากไป เด็กหญิงพยักหน้า น้ำตาไหลเงียบๆคำยืนยันที่ไม่ต้องการ ฝ่ามือของเขาเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัด ความผิดถาโถมเหมือนคลื่น เขาลุกขึ้นยืน ร่างสูงตัดกับแสงไฟ พนักงานรอบข้างถอยห่างโดยไม่รู้ตัว เสียงซุบซิบเริ่มดัง ชื่อของเขาถูกเอ่ยซ้ำ แต่เขาไม่ได้ยินสิ่งใด เขาอุ้มเด็กหญิงขึ้น น้ำหนักเบาเกินไป เหมือนความหวังที่ใกล้แตกสลาย เธอเกาะเสื้อสูทแน่น กลิ่นผ้าใหม่ตัดกับกลิ่นฝุ่น หัวใจเธอสั่นไม่หยุด ประตูกระจกเปิดออก ลมร้อนจากถนนปะทะหน้า โลกภายนอกเคลื่อนไหวอีกครั้ง รถหรูจอดรออยู่ เครื่องยนต์คำรามต่ำ เวลาถูกเร่งให้เดินเร็วขึ้น เขานั่งลงข้างเด็กหญิง สายตาจ้องถนนยาวเหยียด ความทรงจำไหลย้อนเหมือนเงา เด็กหญิงถามว่าแม่จะรอดหรือไม่ คำถามนั้นหนักกว่าทุกการตัดสินใจ เขากำมือแน่นจนเล็บจิกเนื้อ เสียงไซเรนดังไกลๆ หัวใจเขาเต้นตามจังหวะนั้น ทุกวินาทีเหมือนถูกบีบคั้น ภาพแม่ในวัยสาวชัดขึ้น รอยยิ้มที่เขาทิ้งไว้ คำขอโทษที่ไม่เคยพูด รถแล่นเข้าสู่ลานโรงพยาบาล แสงไฟสีขาวจ้า กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้นทันที เด็กหญิงกระโดดลง วิ่งนำหน้าไปตามทางเดินยาว เสียงรองเท้าเล็กกระทบพื้นดังถี่ เขาก้าวตามไป สูทหรูดูแปลกแยกในที่แห่งนี้ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ แพทย์คนหนึ่งหันมา สีหน้าตึงเครียด คำพูดเตรียมหลุดจากปาก เด็กหญิงหยุดยืน หันกลับมามองเขา แววตานั้นเหมือนขอคำสัญญา เขายืนแข็งค้าง อดีตและปัจจุบันทับซ้อน ชะตากรรมกำลังบีบให้เขาเลือก แพทย์เอ่ยชื่อผู้ป่วยอีกครั้ง เสียงนั้นก้องในทางเดินยาว ขาของเขาหนักราวกับถูกตรึงไว้ เด็กหญิงคว้าแขนเขา มือเล็กเย็นเฉียบ แรงสั่นสะเทือนส่งผ่านขึ้นมาถึงหัวใจ ประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก แสงสีขาวสาดใส่ใบหน้า กลิ่นเลือดผสมยาฆ่าเชื้อแรงจนหายใจติดขัด ร่างหญิงนอนนิ่ง เครื่องช่วยหายใจขยับเป็นจังหวะ เสียงสัญญาณชีพดังสม่ำเสมอแต่แผ่วเบา เขามองใบหน้านั้น รอยซีดเผือด รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นหายไป ความทรงจำทะลัก วันที่เธอส่งเขาที่สถานีรถ ฝ่ามืออุ่นที่ปล่อยไปโดยไม่หันกลับ เด็กหญิงกระซิบเรียกแม่ เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ปลายนิ้วแตะผ้าห่มอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แพทย์อธิบายอาการ คำศัพท์ทางการแพทย์ทับซ้อนกัน แต่ประโยคหนึ่งชัดเจนกว่าทุกคำ เวลาที่เหลือ สั้นลงทุกนาที เหมือนนาฬิกาในหัวใจเขาแตกสลาย เขาก้าวเข้าไปใกล้เตียง มือใหญ่ลังเล ก่อนจะจับมือผอมบางนั้น ความอุ่นที่หลงเหลือทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ สายตาของหญิงบนเตียงขยับเล็กน้อย เปลือกตาสั่น ลมหายใจสะดุด เสียงเครื่องดังเร็วขึ้น เด็กหญิงเงยหน้ามอง ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ชื่อของแม่หลุดออกมาอีกครั้ง หญิงบนเตียงลืมตา แสงสะท้อนในดวงตาอ่อนแรง สายตาเลื่อนไปหยุดที่เขา ความตกใจแล่นผ่านใบหน้าเธอ ความไม่เชื่อ ความเจ็บปวด และความเข้าใจที่มาช้าเกินไป มือของเธอบีบมือเขาเบาๆ แรงนั้นแทบไม่มี แต่หนักอึ้งกว่าทุกสิ่ง ริมฝีปากซีดขยับ เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เรียกชื่อเขาอย่างชัดเจน หัวใจของเขาร่วงลง คำตอบทั้งหมดไม่จำเป็นอีกต่อไป ความจริงยืนอยู่ตรงหน้า เด็กหญิงยืนอยู่ระหว่างพวกเขา สายตาสลับไปมา เหมือนกลัวว่าทุกอย่างจะหายไปในพริบตา เสียงสัญญาณชีพเริ่มผิดจังหวะ แพทย์ขยับเข้ามาใกล้ บรรยากาศตึงเครียดจนหายใจไม่ออก เขาก้มลงใกล้ใบหน้าเธอ น้ำเสียงสั่นแต่ชัด คำที่เก็บไว้มาทั้งชีวิตกำลังจะหลุดออกมาริมฝีปากของเขาแต่ใกล้หูเธอ ลมหายใจอุ่นปะทะผิวซีด คำขอโทษสั่นอยู่ในอก หญิงบนเตียงกระพริบตาช้าๆ น้ำตาซึมออกจากหางตา มือที่จับเขาแน่นขึ้นเล็กน้อย เด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้ เสียงเรียกแม่ขาดห่วง ความกลัวเกาะกินทั่วร่าง เสียงเครื่องวัดหัวใจเปลี่ยนจังหวะ ถี่ขึ้น แหลมขึ้น เหมือนเตือนถึงเส้นบางระหว่างอยู่กับจาก แพทย์สบตาพยาบาล ท่าทางเร่งรีบ ม่านเตียงถูกเลื่อนเข้ามาครึ่งหนึ่ง เขายืนแข็ง ความหรูหราที่เคยเป็นเกราะแตกสลาย เหลือเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังจะสูญเสียทุกอย่าง หญิงบนเตียงพยายามขยับริมฝีปาก คำพูดติดค้าง สายตาเบนไปหาเด็กหญิง เด็กหญิงเข้าใจ เธอจับมือแม่ น้ำตาหยดลงบนผ้าห่ม มือของแม่สั่น นิ้วบีบตอบรับ ความผูกพันแน่นแฟ้นท่ามกลางความเปราะบาง เขามองภาพนั้น หัวใจถูกบีบจนเจ็บ อดีตที่หนีมาทั้งชีวิตยืนตัดสินอยู่ตรงหน้า เสียงเตือนดังยาวขึ้น ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจ ทุกสายตาหันไปที่จอสีเขียว แพทย์ขยับเข้าใกล้ คำสั่งสั้นกระชับ การเคลื่อนไหวรวดเร็วและเคร่งเครียด เด็กหญิงหันมามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ความหวังสุดท้ายผูกอยู่กับเขา เขาก้าวไปข้างหน้า ยืนขวางระหว่างแพทย์กับเตียง เสียงของเขาแข็งขึ้นจากความกลัว หญิงบนเตียงส่ายหน้าเบาๆ สายตาอ่อนแรงแต่แน่วแน่ เหมือนบอกให้ยอมรับสิ่งที่กำลังจะเกิด มือของเขาชะงัก ลมหายใจสะดุด โลกทั้งใบสั่นคลอน เด็กหญิงกอดแขนเขาแน่น ร่างเล็กสั่นเทา ความจริงใกล้เข้ามาเกินกว่าจะหนี เสียงเครื่องดังอีกครั้ง ยาวกว่าเดิม ความเงียบกลืนทุกเสียงอื่น เขามองหน้าหญิงบนเตียง ความรักที่ไม่เคยพูดกำลังร้องขอการไถ่โทษในวินาทีสุดท้ายดวงตาของหญิงบนเตียงจ้องเขานิ่ง แววตานั้นสงบเกินไป เหมือนรู้คำตอบทั้งหมดแล้ว มือของเขายกขึ้นแตะใบหน้าเธอ ผิวเย็นและบาง ความจริงซึมผ่านปลายนิ้วอย่างช้าๆ เด็กหญิงร้องเรียกแม่อีกครั้ง เสียงแตกพร่า ร่างเล็กสั่นเทาไม่หยุด เสียงเครื่องวัดหัวใจลากยาว จังหวะไม่สม่ำเสมอ ความเงียบระหว่างเสียงยาวขึ้นเรื่อยๆ แพทย์เริ่มขยับ คำสั่งดังสั้น มือหลายคู่เคลื่อนไหวรวดเร็ว เขาถอยออกมาเพียงก้าวเดียว แต่หัวใจยังติดอยู่ที่เตียงนั้น ความรู้สึกผิดถาโถมจนหายใจไม่ออก หญิงบนเตียงขยับริมฝีปาก ไม่มีเสียง แต่สายตาบอกทุกอย่าง คำให้อภัย คำฝากฝัง คำขอสุดท้าย เด็กหญิงแนบหน้าเข้ากับแขนแม่ น้ำตาเปียกผ้าห่ม เสียงสะอื้นสะท้อนในห้องสีขาว เขามองภาพนั้น หัวใจแตกออกเป็นเสียง อำนาจเงินตราทุกอย่างไร้ค่า เสียงเตือนดังยาวขึ้นอีก แหลมและคม เหมือนมีดกรีดผ่านอากาศ แพทย์หันมามองเขา สายตาเคร่งเครียด เวลาถูกบีบให้แคบลง เขาก้าวกลับเข้าไปใกล้ มือสั่น แต่สายตาแน่วแน่กว่าที่เคย เขาก้มลง หน้าผากแตะหน้าผากเธอ ลมหายใจของทั้งสองแทบไม่ตรงกัน เด็กหญิงเงยหน้ามอง ภาพตรงหน้าเลือนรางจากน้ำตา ความหวังสุดท้ายยังไม่ยอมดับ เสียงเครื่องดังอีกครั้ง เงียบยาว ยาวจนหัวใจแทบหยุดเต้น อากาศในห้องหนักอึ้ง ทุกคนหยุดนิ่ง ชะตากรรมกำลังตัดสินในวินาทีเดียว เสียงยาวนั้นค้างอยู่ในอากาศ หนักจะนอกแทบแตก โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน แพทย์ก้าวเข้ามาใกล้เตียง มือแตะเครื่องมือ สายตาจับจ้องเส้นกราฟที่สั่นไหว เด็กหญิงร้องเรียกแม่ไม่หยุด เสียงเล็กแหลมบาดหัวใจ คำอ้อนวอนสะท้อนในห้องสีขาว หญิงบนเตียงขยับเปลือกตาอีกครั้ง ลมหายใจแผ่วเบาจนแทบไม่รู้สึก แต่สายตายังไม่ละจากใบหน้าลูก เขามองภาพนั้น หัวใจถูกบีบแน่น ความรู้สึกผิดไหลท่วมจนแทบจม มือของแม่ยกขึ้นช้าๆ นิ้วสั่น แต่เส้นผมของเด็กหญิงเบาๆ การสัมผัสนั้นสั้น แต่เต็มไปด้วยความรักทั้งหมด เด็กหญิงสะอื้นจนร่างโยน เสียงเครื่องเปลี่ยนจังหวะ ไม่สม่ำเสมอ เหมือนชีวิตกำลังต่อสู้ครั้งสุดท้าย แพทย์เอ่ยคำสั่งอีกครั้ง บรรยากาศเร่งรีบ แต่ความหวังบางอย่างยังไม่ยอมดับ เขายืนตัวแข็ง สายตาไม่กระพริบ เหมือนกลัวว่าการมองพลาดจะทำให้ทุกอย่างหายไป หญิงบนเตียงเบนสายตามองเขา แววตานั้นลึก เต็มไปด้วยความฝักฝังที่ไม่ต้องใช้คำพูด เขาพยักหน้าเล็กน้อย ลมหายใจสั่น คำสัญญาเกิดขึ้นในใจโดยไม่ต้องเอ่ย เด็กหญิงหันมามองเขาอีกครั้ง น้ำตาไหลไม่หยุด ความหวังทั้งหมดผูกอยู่กับท่าทางนั้น เสียงเครื่องดังอีกครั้ง สั้น แล้วหยุด ห้องทั้งห้องเงียบงัน แม้แต่ลมหายใจก็ดูดังเกินไป แพทย์ชะลอการเคลื่อนไหว สายตาจับจ้องหน้าจอ ความตึงเครียดกดทับทุกหัวใจ หญิงบนเตียงขยับริมฝีปาก เหมือนพยายามพูดสิ่งสุดท้าย แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา มือของเด็กหญิงกำมือแม่แน่น ราวกับจะรั้งทุกอย่างไว้ ชะตากรรมยังคงแขวนอยู่บนเส้นบางๆแพทย์โน้มตัวเข้ามาใกล้ สายตาไม่ละจากหน้าจอ นิ้วกดปุ่มอย่างระมัดระวัง เสียงเครื่องกลับมาดังอีกครั้ง เบา ไม่สม่ำเสมอ เหมือนหัวใจกำลังฝืนยืนหยัด เด็กหญิงหยุดร้อง ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจค้างอยู่ในอก หญิงบนเตียงกระพริบตาช้าๆ ความเหนื่อยล้าฉายชัด แต่แววตายังเต็มไปด้วยความห่วงใย เขาก้มลงใกล้กว่าเดิม ได้ยินเสียงหายใจแผ่วเบา กลิ่นยาฆ่าเชื้อผสมกลิ่นคุ้นเคยจากอดีต มือของแม่เลื่อนมาจับข้อมือเขา แรงน้อยจนแทบไม่รู้สึก แต่การสัมผัสนั้นหนักแน่นกว่าคำพูด สายตาของเธอสื่อความหมาย ฝากลูก ฝากชีวิต ฝากทุกสิ่งที่เหลืออยู่ หัวใจของเขากระตุกแรง ลำคอแน่น ดวงตาร้อนผ่าว เด็กหญิงขยับเข้ามาใกล้ ร่างเล็กแนบกับขอบเตียง ความกลัวแผ่ซ่านทั่วใบหน้า หญิงบนเตียงหันมามองลูกอีกครั้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏ สั้น แต่เต็มไปด้วยความรักทั้งหมด เสียงเครื่องเริ่มสั่นถี่ กราฟขยับขึ้นลงอย่างอ่อนแรง ความเงียบระหว่างจังหวะยาวขึ้น แพทย์ขมวดคิ้ว พยาบาลขยับเข้ามา บรรยากาศตึงเครียดจนหายใจลำบาก เขายืนแข็ง มือกำแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เด็กหญิงกระซิบเรียกแม่ เสียงแผ่ว เหมือนกลัวว่าเสียงดังจะทำให้ทุกอย่างหายไป หญิงบนเตียงพยายามยกมือ ช้า สั่น ปลายนิ้วเอื้อมไปทางลูก การเคลื่อนไหวนั้นช่างยาก ทุกวินาทีเหมือนต่อสู้กับแรงที่มองไม่เห็น ความเจ็บปวดสะท้อนในดวงตา เขารีบประคองมือเธอ ช่วยให้ปลายนิ้วแตะมือเด็กหญิง การสัมผัสเล็กๆที่สั่นสะเทือนทั้งห้อง เด็กหญิงสะอื้น น้ำตาหยดลงบนมือแม่ ความอบอุ่นสุดท้ายกำลังเลือนหาย เสียงเครื่องดังอีกครั้ง ยาวขึ้น หนักขึ้น เหมือนเตือนว่าช่วงเวลานี้ใกล้หมดลงเสียงยาวนั้นค่อยๆเบาลง แล้วหยุดนิ่ง เหมือนลมหายใจสุดท้ายที่ปล่อยวาง แพทย์ลดมือลงช้าๆ สายตาอ่อนลง ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง เด็กหญิงยืนนิ่ง มือยังจับมือแม่ ความอบอุ่นค่อยๆจางหายไป หญิงบนเตียงหลับตาลง ใบหน้าสงบ เหมือนหลุดพ้นจากความเจ็บปวดทั้งหมด เขาคุกเข่าลงข้างเตียง หน้าผากแนบผ้าห่ม ความเสียใจไหลท่วมจนเอ่ยคำไม่ออก เด็กหญิงหันมามองเขา น้ำตาเปียกแก้ม แต่ในแววตาไม่มีคำถามอีกต่อไป เขาอ้าแขน โอบกอดร่างเล็กนั้นไว้แน่น ความอบอุ่นใหม่ค่อยๆแทนที่ความสูญเสีย นอกหน้าต่าง แสงยามเช้าส่องเข้ามา อ่อนโยนและเงียบงัน เขาลุกขึ้นยืน จับมือเด็กหญิงไว้ ก้าวออกจากห้องสีขาวด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป อดีตที่หนีมาทั้งชีวิต หยุดอยู่ตรงนั้น พร้อมคำสัญญาที่ไม่ต้องพูดออกมา จากวันนี้ เด็กหญิงไม่ต้องตามหาอีกต่อไป เพราะพ่อของเธอ ยืนอยู่ข้างๆแล้ว